สำหรับใครที่เคยเดินทางโดยใช้เส้นทางสายมิตรภาพช่วงสระบุรีถึงนครราชสีมา คงได้เคยเห็นการก่อสร้างทางหลวงพิเศษกันบ้าง และหลายคนอาจจะสงสัยว่าเมื่อไหร่จะได้ใช้สักที ข่าวความคืบหน้าในการก่อสร้างล่าสุดคือ เส้นทางหลวงพิเศษสายบางปะอินนครราชสีมา อาจมีลุ้นเปิดให้ทดลองใช้งานในช่วงสงกรานต์ปี 2564 นี้ เพื่อต้อนรับคนกลับบ้าน โดยอธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยว่า งานโยธามอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมา ซึ่งเป็นระยะทาง 196 กิโลเมตร ที่มีทั้งหมด 40 สัญญา ปัจจุบันก่อสร้างเสร็จแล้วกว่า 20 สัญญา โดยเส้นทางช่วงลำตะคอง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตร ขณะนี้การก่อสร้างงานโยธาเสร็จ 100% แล้ว ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่จะเปิดให้ประชาชนใช้เส้นทางได้ก่อน โดยจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องจุดเข้าออก และช่วงเวลาในการเข้าใช้เส้นทาง เบื้องต้นจะกำหนดให้ใช้ได้ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือช่วงที่เป็นวันหยุดพิเศษที่มีระยะยาว ซึ่งจะช่วยระบายการจราจรในช่วงเนินลำตะคองได้ โดยอาจจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2564 นี้ ทั้งนี้การเปิดให้ใช้นั้นจะต้องควบคุมการใช้เส้นทางได้ เนื่องจากการก่อสร้างโครงการโดยรวมนั้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์ โดยยังจะต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งระบบด่านเก็บค่าธรรมเนียม เดินสายไฟ และวางสายสื่อสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบงานทั้งหมด ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับทางหลวงพิเศษที่จะเป็นประตูสู่ภาคอีสานของไทยเรา นอกจากนั้นช่วงระยะทางที่ผ่านเขื่อนลำตะคองนั้น ถือว่ามีทิวทัศน์ที่สวยงามใช้ได้ ซึ่งอาจจะช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทางกลับบ้านครั้งต่อไปก็เป็นได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ มีใครใช้เส้นทางนี้เป็นประจำอยู่บ้าง เมื่อเส้นทางหลวงพิเศษนี้เปิดใช้งานเมื่อไหร่ จะช่วยได้มากแค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ